Bye.
คิดว่าฝ่าบาทสิ้นพระชนม์แล้วใช่ไหม
ดีเจอ้อมค่ะ
ข้ายังไม่รู้
นี่คือชั่วโมงที่สองของเรานะคะคุณผู้ฟัง สี่โมงเย็นกับอีก สิบเก้า นาทีค่ะ คุณอยู่กับอ้อมกับ EFM นะคะ กับเพลงที่เราช่วยกันเลือก ชั่วโมงนี้เราเริ่มกันที่เก่งแต่ลับหลังนะคะ อันดับที่ สิบสี่ ของน้องส้มกับพาน for Eve นะ ต่อกันที่ดอกไม้ไฟไม่ได้ฟังกันนานแล้วเราก็แบบไม่ได้จุดหรอกช่วงนี้ฤดูฝนป่ะพี่กวางใครจะไปจุดดอกไม้ไฟตอนฤดูฝนป่ะ
อืม ถูก
จริงๆ ดอกไม้ไฟมันก็ไม่ได้ใช่สิ่งที่เขาจุดและถูกต้องอยู่แล้ว
ไม่ได้เล่นซี้ซั้ว
แต่มันก็มีอาจจะมีจังหวะอะไรให้จุดใช่ไหมในช่วงของเทศกาลแต่เขาก็จะมีห้ามว่าห้ามหนึ่งห้ามสองห้ามสามห้ามสี่
ใช่ครับ อือฮึ
ถูกป่ะแต่มันเป็นเป็นสัญลักษณ์ของความงดงามนะ ที่ญี่ปุ่นนี่เขาก็จะมีเทศกาลจุดพลุใช่ไหมดูดอกไม้ไฟเหมือนเหมือนเวลามีซากุระก็ไปเดินแล้วก็ปิกนิกแล้วก็นั่งอยู่ใต้ต้นซากุระป่ะ
ถูกครับ ถูก
หรือเขาก็จะมีลอยโคมเขาก็จะมีเหมือนลอยกระทงบ้านเราแต่เขาเป็นลอยโคมเขาเรียกลอยโคมถูกไหมไอ้ floating lantern อะไรของเขาใช่ไหมพี่กวงที่เราบอกว่ามันมีลงทะเบียนอย่างนี้นะ
ใช่ครับๆอืม
ในขณะที่เทศกาลเขาก็จะมีเยอะมากเนาะมีเขาก็มีงานวัดเหมือนเรามีใช่ไหม
ใช่ ๆ
แล้วก็มีเอ่อไอ้พวกช้อนปลาทองก็ไม่ต่างกันนะ
อืม
แล้วแล้วเมื่อกี้เราพูดเรื่องอะไรนะ ดอกไม้ไฟเขามีจุดเยอะมากนะเขาเขาประกวดได้อันดับต้นถูกไหมคะ
อืม อือฮึ
หลายประเทศนะประกวดดอกไม้ไฟและชนะแล้วจนน่าดูมากอเมริกาบางทีก็ใหญ่
ใช่
บึกปักบึกปัก
อืม
ญี่ปุ่น
อืม จริง
จีน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นประเทศที่เราแบบรอดูอยู่เหมือนกัน มันต้องใช้วิวัฒนาการและใช้ศิลปะใช้อะไรเงี้ย ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะจัดเป็นระยะระยะ ล่าสุดจ้ะไม่ได้ดูจ้ะกลับมาก็ไม่ทันนะจ๊ะ
อือฮึ
จุดที่ริมแม่น้ำซูมิดะ
อืม
คนเขาบอกว่าคนแห่แหนกันไปไปจับจอง เวลาพวกนี้เขาจับจองที่นี่เขาจับจริง ๆ แต่เขามีเจ้าหน้าที่ที่จะแบบ
จัดสรรอืม
ดูแลให้มันเหมาะสมหรือว่าเวลาถ้าเขาบอกงานเลิกจบคือจบ จบคือวงแตกจริง ๆ แต่เขาก็ต้องจัดรถจัดราให้มัน flow มันดี เหมือนเวลาไปดูคอนเสิร์ตบางคนบอกว่าต่างประเทศอะ
อืม
เลิกก็แน่นเหมือนกัน แต่ว่าระบบเขาอะมันมีที่อย่างเมือง แอล เอ อย่างนี้มันก็จะมีว่าอ่ะพอจะมีพวกเทศกาลที่แจกรางวัล
อืม
เอาละคนแถวนั้นก็จะรู้สึกว่ามาแล้วความเดือดร้อนมาแล้วแต่เขาก็จะจัดให้
อืม
flow รถอ่ะมันวิ่งไปเทแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วบางทีเขาบอกว่าคนที่อยู่แถวงานอ่ะ บางทีก็จะได้รับการดูแลนิดหน่อยนะ
อือฮึ
เช่นส่ง gift set มาให้บ้าง <laughs> ให้รู้สึกมีส่วนร่วม
อืม
คือมันก็คงต้องเป็นการดูแลมันไม่ได้ติดสินบนถูกปะล่ะ
อือฮึ
คือเรากำลังมาเอาความลำบากของเขาเอาแลกกับความสบายของเขาไปอะใช่ไหมพี่กวง
อืม
มันก็ต้องดูแลกันแหละ แต่ว่าเรากำลังจะบอกว่าบางทีสิ่งพวกนี้ดูแล้วมันก็เยียวยาใจนะ
อืม
ดอกไม้ไฟสวยนะ
อืม
แต่ถ้ามันตกใส่นี่มันเจ็บนะ
อืม
แต่อย่างน้อยดีกว่ายิงปืนขึ้นฟ้าป่ะ
อืม
ดูดอกไม้ไฟมันก็ยังเพลินตากว่า ซึ่งคนไทยจะมีดอกไม้ไฟให้ดูมีช่วงไหนบ้างอะคะช่วงปีใหม่ป่ะ
อืม
วันที่สามสิบเอ็ดเข้าหนึ่งเนี่ย เราจะมีที่ริมแม่น้ำ
อืม ใช่
ใครๆก็ดูได้
ถูกต้อง
ใครจะแบบใครดูตรงสะพานตรงไหนที่ในจุดที่ดูได้นะ
ๆ
ต้องเป็นจุดที่ดูได้ หรืออีกทีหนึ่งช่วงลอยกระทงมาที่เขาขออนุญาตจัดกัน
ใช่ ๆ
อันนั้นกับอีกทีก็ประเภทงานเปิดห้างหรือเปิดอะไรที่แบบใหญ่ ๆ แล้วต้องขอทางการ
อืม
เพราะว่าจะอยู่ๆไปจุดพรวดพลาดไม่ได้นะ มันมีกฎหมายของมันอยู่ถูกไหม
อืม อือฮึ ๆ
นี่เพลงดอกไม้ไฟเพลงเดียวทำไมพูดยาวจัง ยังไปไม่ถึงเรื่องอื่นเลยจริงๆมีเรื่องอีกหลายเรื่องมากเลยที่ต้องพูดแล้วต่อกันที่แค่น้องชายนะคะแล้วปิดท้ายที่ซิกแซกชั่วโมงที่แล้วนะคะตอน
อืม
playlist อ้อมเปิดขอใครสักคนนะคะดอกไม้ที่รอฝน เอ บี ซี และปิดท้ายที่ฟ้ารักพ่อส่วนชั่วโมงนี้ใครที่รอเพลงอยู่รอสักครู่ อ้อมได้ทำการอ่านข้อความของคุณผู้ฟังที่ส่งมาทางแอปพลิเคชัน เอ ไทม์ ฟังฟินและหลายคนแจ้งว่าน้องวิวค่ะ นักแบดของเราเข้ารอบแปดคนนะคะเป็นเรื่องที่น่ายินดีในขณะเดียวกัน เมื่อคืนนี้บาสกับปอป้อไปเขาก็ทำเต็มที่แล้ว
อืม
เอ๊ะทำไมเราต้องไปว่ากันด้วย
อือฮึ
ทุกคนน่ะตัวคนแข่งเขาก็อยากชนะไหม
อืม เขาก็อยากชนะกว่าใครเลยล่ะ
ตัวคนแข่งอ่ะมันก็ไม่ต่างอะไรกับเวลาตอนเราเด็กเราอยากเรียนได้ที่ดีๆ
อืม
แต่พอเราสอบไม่ได้อ่ะเวลาพ่อแม่เราว่าเราเศร้ากว่าพ่อแม่อีก
อืม
เพราะเราก็มีเรามีหลายเด้งนะ
ครับ
ตัวเราเองที่ไปไม่ถึงความรู้สึกพ่อแม่ที่เราเป็นห่วงแล้วแล้วเราจะต้องเยียวยาตัวเองยังไงก่อนอ่ะถูกป่ะ
อืม
ถ้าเราเห็นว่าเขาทำเต็มที่แล้วเราควรจะชื่นชมไหมพี่กวง
ถูกต้อง
นี่ไม่ได้โลกสวยนะไม่ต้องห่วงนี่ไม่ใช่คนโลกสวยโลกเป็นปกติถูกป่ะ คือถ้าเขาทำเต็มที่มันมีทั้งแพ้ทั้งชนะเมื่อวานที่วืดวาดหายใจกันคือท่าที่ท่าที่คู่ก็คือน้องเมรัชนก นั่นก็ไม่ง่าย
อืม
นั่นก็ไม่ง่ายก็รอติดตามกันต่อไปค่ะว่าจะเป็นยังไงกีฬามันก็เป็นเรื่องของความไม่แน่นอน
จริง
ไม่ได้แปลว่าคนที่แพ้คือคนประมาทว่าฉันจะชนะเปล่า บางครั้งอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่เคยชนะอาจจะเตรียมตัวมาดีจังหวะโอกาสมันเข้าพอดี
ต้องเลย
มันก็เป็นทีของเขาแล้วคนที่เคยชนะเยอะๆๆๆมาก่อนก็เพราะเขาใช้โอกาสจังหวะได้พอดีวันนี้มันก็อาจจะเป็นของคนอื่นเหมือนกันเป้า
อืม
มันบอกไม่ได้เป้าใช่ป่ะเหมือนนักกีฬาปิงปองเห็นข่าวป่ะของจีนอะ
อืม อืมเหยียบไม้อะ
ไม้โดนเหยียบอะนี่ถ้าเป็นฉันโดนเหยียบไม้และไม้นั้นคือไม้แห่งโชคอะ กัดลิ้นตายแล้วนะเป็นคนท้อง่ายไงคือจะรู้สึกบางทีมันเฟลเหมือนกันนะฝีมือเราอะเราเชื่อ
อืม ใช่ ๆ
แต่บางทีเครื่องมือและความคุ้นเคยมันก็ส่งผล
จริงครับ
มันก็แบบมีอะแล้วตกรอบเลยอะ
ใช่ แพ้เลย
อันที่แบบแข่งเดี่ยวตกเลยอะ
นัดต่อไปแพ้เลย
คือแบบอะไรแวะ
เขาให้เกียรตินะ เขาบอกว่าวันนี้คู่แข่งเขาเล่นได้ดีจริง ๆ
ใช่ตอบดีเขาตอบดีตกลงเขาตกเลยไหมหรือว่าเขาแค่อาจ
อืมใช่ เขาตก เขาตกเลย
ตกเลยหรือว่าแค่ยังจะต้องไปแข่งอีกไม่ได้คุอลิฟายเฉยๆคือเนี่ยดูดิ
น่าจะตกเลยครับ อืม
บางคนจะบอกว่าทนถ้าแข่งเก่งจริงอ่ะมันใช้อะไรก็ได้ บางทีเราผัดกับข้าวอ่ะเราต้องใช้กระทะแบบนี้เลย
อืม
เจอต้องกระทะลึกป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
บางทีเราทำไข่ดาวมันจะอร่อยบางทีต้องกระทะลึกไหม
อืม
กระทะเปลี่ยนองศานิดเดียวที่จังหวะมันก็เปลี่ยนแต่คนที่ทำอร่อยมันก็ทำอร่อยแต่มัน มันว่าไม่ได้ป่ะ
ใช่
มันว่าไม่ได้อ่ะเราก็ดูกีฬาอย่าไปด่าใคร
อืม
ดีที่สุดแล้วก็ขอบคุณคนที่ก็ยังจะเชื่อว่าอ้อมบอกหวยถูกอยู่ สี่หก ทุกทิศทางเลยอ่ะ ก็ดีใจด้วยนะคะ การลงทุนระยะสั้นของคุณผู้ฟังที่มันได้ผลน่ะ คนบอกได้อะไรไหมพี่กวง ก็ได้เสียวหลังไปเรื่อยๆก็บอกเพ้อๆไปใช่ไหม
ใช่
ฝันเมื่อคืนน่ะแล้วตื่นมาตีอะไรไม่รู้ก็เลยเออเลขอะไรมั่งวะเดี๋ยวจำไม่ได้เดี๋ยวไม่มีอะไรคุยอีกอ่ะ อ่ะเสร็จไปแล้วก็หมดหน้าที่ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะ จะหน้าที่หรือสิ่งที่อยากทำในชีวิตมันก็มีเยอะขึ้น ไม่ว่าจะทำโปรเจกต์ถึงดึกกลับหอมายังต้องดูซีรีส์หรือบางทีก็ไม่นัดปาร์ตี้มาถึงเช้า อาจจะเพลียมากหรือเพลียน้อย แล้วเพราะอะไรเช้ามันต้องตื่นมาเรียนเช้าก็ตื่นไปทำงาน เมื่อคุณใช้ชีวิตกันคุ้มแบบนี้ลองเพิ่มความสดชื่นไม่มีเบลอด้วยวิตามิน บี รวมแบบเม็ดฟู เพราะการรับวิตามิน บี ที่ครบถ้วน ส่งผลให้ร่างกายและสมองมีการทำงานสมบูรณ์เป็นไปอย่างปกติ ขอแนะนำอันนี้ดีจริงๆค่ะคุณผู้ฟังการมีวิตามิน บี กินตอนกลางคืน อันนี้เชียร์นะ โดยส่วนตัว กินวิตามิน บี ก่อนนอนนี่ดีนะ บีร็อกค่า Performance วิตามินเม็ดฟูที่มีวิตามิน บี รวม แปด ชนิด มีวิตามินซี แมกนีเซียม และแร่ธาตุที่สำคัญสำหรับผู้ที่มีอาการอ่อนล้าอ่อนเพลีย เมื่อวิตามิน บี แบบเม็ดฟูถูกละลาย จึงทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมได้ไว และออกฤทธิ์ได้เร็วกว่าวิตามินทั่วไป มีให้เลือกแบบหลอด สาม รสชาติค่ะ รสส้ม รสฟรุตตี้ และรสอะซิโรล่า และมะม่วง รวมถึงแบบซอง สอง เม็ดนะคะ หาซื้อได้แล้วที่ร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป แล้วก็อย่าลืมทานอาหารที่มีประโยชน์และพักผ่อนให้พอ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ใช่ว่า อ่าฉันจะกินเม็ดฟูเป็นอาหาร เธอเธอเม็ดฟูไม่ใช่อาหาร เธอต้องกินอาหาร และเธอต้องพัก และเม็ดฟูเนี่ยจะช่วยเสริมเธอ เธอจะแข็งแรง แข็งแกร่งในปฐพี
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม ตราพันท้ายนรสิงห์ใหม่สมาร์ทโฟนนูเบีย นูเบียมิวสิกเสียงดัง ปัง ชัด และอาหารเปียกแมวสูตรลับ ซอฟต์เจลลี่ เนื้อนุ่มพิเศษต้องแคตตี้พาว
อังคารคลุมโปงนะคะ เจอกันทุกคืนวันอังคารอังคารที่จะถึงนี้ เชอปรางและมิวสิกจะมานั่งอยู่ตรงนี้พร้อมๆกับน้ำจิ้มสุกี้พันท้าย สูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม อร่อยถูกใจใครๆก็ชอบ พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น ใหม่สมาร์ทโฟนนูเบียสำหรับคนรักเสียงเพลงจาก แซด ที อี นูเบียมิวสิกเสียงดังปังชัด อาหารเปียกแมวสูตรลับ ซอฟต์เจลลี่เนื้อนุ่มพิเศษต้องแคตตี้พาวอาหารเปียกแมวแคตตี้พาวให้ทุกมื้อมีความหมาย
อังคารคลุมโปง X
ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร
ร่วม Turn Pro โดย Match คนที่ใช่ Match งานที่ชอบด้วย เอ ไอ จาก JobsDB by Seek
หลายอาชีพที่เราได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะ เพราะเรา turn pro ขึ้นมาคุยกันแบบนี้บนโต๊ะค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของทันตแพทย์นะคะ จริง ๆ มีหลายอาชีพมาก ไม่รู้จะมีอาชีพไหนบ้างมันแต่มันต้องมีสักอาชีพที่แบบ เออ มันใช่มันเหมาะกับเรา หรือเรากำลังคิดสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะเราจะไปทางนี้ต่อดีไหมนะ ติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ค่ะ สองทุ่มถึงสี่ทุ่มกับดีเจของเราและมืออาชีพของเราที่จะมานั่งอยู่บนโต๊ะแบบนี้กับ match คนที่ใช่ match งานที่ชอบด้วย เอ ไอ จาก JobsDB by Seek ค่ะ
ใต้โต๊ะทำงาน เทิร์นโปร